กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมเบียร์นะครับ วันนี้พี่จะมาแจ้งข่าวสารให้ทุกคนได้รับทราบนะครับ ก็ทาง GM ได้ออกมาพูดว่าอีกไม่นานจะมีเซตเข้ามาใหม่นะครับ ในตู้ ตู้นี้ครับทุกคน ตู้เงินครับ มันเหลือเวลาอีกหกวัน มันคือชุดอะไรหรอครับ มันเป็นชุดท่านขุนนะครับทุกคน มันมีแยกแบบชิ้นส่วนนะ รีบเข้ามาส่งกันนะครับ เหลือเวลาอีกหกวัน ชุดนั้นก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนเข้ามาสุ่มกันด้วยละ ชุดท่านขุนจะเข้ามา อย่าลืมมาสุ่มละ เดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นให้ดูนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับ เห็นภาพที่ผมเอาขึ้นให้ดูแล้ว ก็จะรีบเข้ามาสุ่มกันเดือนหน้านะครับ ชุดท่านขุนจะเข้ามาแน่นอนอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คลิปนี้คงไม่มีมาก ผมก็มาบอกในคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน